<laughs> มันไปเปล่า
โอ้โหแหมก็ช่วงนี้พี่ย่าผมนี่อยากแดนแล้วนะฮะเพราะว่าต้องบอกเลยว่า วันนี้เรามีหนุ่มๆแบ๊วๆแล้วก็มาเล่นกีตาร์ชวนเพื่อนๆมาแดนซ์กันด้วย
ใช่แต่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้เราเห็นหน้าน้องๆแล้วรู้สึกว่าแจ็คนี่เป็นพ่อได้เลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าแจ็คพ่อแล้วพี่จะเป็นอะไรล่ะเนี่ย
คุณป้าย่านะครับ
ไม่
<laughs> ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมพี่
พี่ พี่เดี๋ยวเรามาเจอกับหนุ่มมาร์คนะคะ แล้วก็3หนุ่มจาก VRP ค่ะ
เย้
ก็แค่บอกรัก ไม่ได้จะชวนไปแต่งงานใจเย็นนะเธอเรายังน่ารัก ก็เลยชวนกันมารักไม่ได้รักเธออีกเดียวก็โตละ พูดกันตรงๆคงไม่ง่าย พรุ่งนี้ ก็คงสายความรักมันไม่ใสเท่าตอนเนี้ยสรุปแมนแมนไปแล้วรักวันเนี้ยต้องพูดวันเนี้ยรักวันเนี้ยให้พูดวันไหนแม่เขาจะทำไมต้องกัก รักวันเนี้ยต้องพูดวันเนี้ยรอพรุ่งเนี้ยก็กลัวไม่รักคิดจะรักรอได้ไหมสรุปแมนแมนไปแล้วรักวันเนี้ยต้องพูดวันเนี้ยรักวันเนี้ยให้พูดวันไหนแม่เขาจะทำไมต้องกัก รักวันเนี้ยต้องพูดวันเนี้ยรอพรุ่งเนี้ยก็กลัวไม่รักคิดจะรักรอได้ไหมสรุปแมนแมนไปแล้ว มา สรุปแมนแมนไปแล้ว สรุปแมนแมนไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าเธอน่ะเร้าใจ Yes sir แค่เห็นเธอเหงาอยู่ Yes sir เลยแบ่งเอาใจให้ใช้ดูโอ้ยไม่รู้ทำไมเธอยังทำไมต้องคิดอีก Yes sir ก็ดูอย่างคนที่แล้วไง Yes sir แค่ตอบช้า นาที Yes sir เลยอดมีแฟนไปใช้ฟรี ของดีๆอย่างเงี้ยไม่วิ่งมาเอาระวังจะเสียใจถ้าจะไม่เอามาให้แล้วนะถ้าจะไม่เอาเอาคืนแล้วนะถ้าจะไม่เอาจะไปแล้วนะเธอ ได้ยินไหมใจมันบอกเปล่าเปล่าว่ารักเธอ เธอก็เอาแต่เรอเรอเรอเธอเรื่อยไปจะมัวนั่งรอเธอส่งใจมาคงบ้าตายยังไงต้องวันนี้จะสนใจสนใจ ได้ยินไหมใจมันบอกเปล่าเปล่าว่ารักเธอ เธอก็เอาแต่เรอเรอเรอเธอเรื่อยไปจะมัวนั่งรอเธอส่งใจมาคงบ้าตายยังไงต้องวันนี้จะสนใจสนใจมาเป็นเจ้าของฉันป่า ยอมให้เธอเลี้ยงเลย ในเนี่ยไม่รักไหนไหนก็ถึงจะรัก โอ้ยอย่ามัวแต่กักรักฉันรักไม่เคยถ้าวันนี้ไม่รักเอาวันไหนก็ถึงจะรัก เธออย่าเล่นตัวนักรักฉันรักไม่เคยจะเลี้ยงเลย เลี้ยงเลย
เย้
นี่ VIP VIP
พี่สวัสดีครับ
VIP
สวัสดีค่ะสวัสดี
และก็น้อง
อรุณสวัสดิ์
ค่ะน้อง
มาร์ค
ครับนี
มาร์คน้อง
น้องมาร์ค
่
มาร์ค
หล่อมากเลยอ่ะ
มาร์คเชิญตรงนี้หน่อยมายืนตรงนี้เพราะอะไร บ้านอยู่ติดกันนี่
เดี๋ยวติดกันยังไงฮะ
ในหมู่บ้านเดียวกันบ้านอยู่ห่างกันไปแค่ประมาณ50
อ๋อเหรอ
เมตร
อ้าว
แล้วจะบอกว่าเห็นตั้งแต่มันยังเป็นวุ้นอยู่นะเป็นลูกออสว่ายอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อ
เนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นแล้วทึ่งมาก
ครับผม
น้องเราเก่งมากขนาดนี้นี่จริงจังมากการเล่นกีตาร์เลยเล่นแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็เล่นมาตั้งแต่ประมาณ2 ปีที่แล้วแล้วครับครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าฮะชื่ออะไรกันบ้างครับ
มาร์คก่อนมาร์คใช่ไหม
น้องมาร์ค
มาร์ครู้จักไปแล้วนะต่อครับต่อครับ
มาร์ครู้จักอยู่แล้วอ่ะ
น้องปีเตอร์
วิเตอร์ ปีเตอร์อ๋อ
ค่ะ
ครับปลื้มครับผม
น้องปลื้ม
ครับแล้วก็ปอเช่ครับ
ปอเช่
ปอเช
นี่อายุเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
่
น้องมาร์คกี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้ปีนี้14ครับ
14
14 อ่ะ
14 สวัสดีคุณป้ายังลูก
พี่สาวพี่สาว
เย็น
อ๋อพี่สาวเหรอ
ใช่เห็นไหมน่ารักที่สุดอ่ะเดี๋ยวแจ็ค
เขาอุตส่าห์ทำผมเหมือนเด็กก็วันนี้ธัญญาเนี่ย
เออถักเปียนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นคุณพี่
อายุเท่าไหร่ครับ15 15
18ครับ
18
18
16ครับผม
6
แม้หน้าเรายังใกล้กับพวกเขาเลยเนาะ
ดี ครับ
ถึงแม้เราอายุจะห่างเขาไป10 ปีนะ
คุณ บอสอายุเท่าไหร่นะฮะ
21ฮะ
21
21ด้วย
นี่คามิคาเซ่ในครั้งนี้ถ้าคุณเห็นในมิวสิกวิดีโอของ
ครับ
V.R.P เมื่อกี้ป่ะมีมาร์คด้วยนะ
ครับ
ตกลงเวลาเขาถ่ายทำคือยังไงอ่ะมาร่วมแจมกันด้วยหรือว่ายังไง
ใช่แล้วครับผม
ใช่
ครับ
คือ
ครับผม
ให้ทุกคนมีส่วนร่วมใน MV ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ครับผม
แล้วอย่างในวิดีโอของมาร์คนี่ V.R.P มาร่วมแจมด้วย
อ๋อมาไปถ่ายที่ MV ที่ญี่ปุ่นครับ
อัน
เลย
หนีไปถ่ายครับผม
ไปด้วยกันไม่ได้
จริงๆผมอยากไปมากเลยแต่เขาไม่ให้ผมไปอะ
ตอนแรกเรานึกว่าถ่ายที่ BTS ในเมืองไทยไปดูมาเฮ้ยนี่มันญี่ปุ่นนี่แล้วตอนไปยืนเล่นกีตาร์ในรถไฟอ่ะคนญี่ปุ่นเขางงมั้ย
ตอนแรกก็อายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบต้องเล่นกีตาร์กลางถนนด้วย
ครับ นี่ไงแต่ปรากฏว่ายังไง
แล้วก็แบบพอได้ทำไปครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นโอกาสที่แบบไม่ได้หาทำได้บ่อยๆครับก็เลยแบบสนุก
ครับ นะแต่อันนี้งบประมาณจะไม่ถึงของเขา
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้อยู่แถบไหนอยู่แถบไหน
ไม่
อันนี้อยู่แถบไหน
เก็บไว้ซิงเกิลต่อไป
อันนี้ถ่ายที่ไหนที่ถ่ายที่ไหน
ที่ไทยครับโรงเรียน
โรงเรียนครับ
อ๋อโรงเรียน
เอ็กซ์ตร้ามันเยอะไง
โรงเรียน
ได้เยอะ
โอ
ผมเสียค่าเย้อะฮะ
นะ
เดี๋ยวซิงเกิล2ค่อยว่ากันต่างประเทศไป
ครับผม
เห็นว่าวันนี้มีการแสดงหรือความสามารถพิเศษมาโชว์ด้วยใช่ไหมอ่ะ
นะ นี่เลยครับพี่ย่าครับที่ผมถืออยู่นี่
คือ
ลูกเต๋าน้องมาร์ทนี่เล่นเก่งมากเขาเรียกว่าอะไรเ
รูบิก
เขาเรียก
เขาเรียก
ฮ้ย
รูบิก
รูบิกรูบิกรูบิก
รูบิกรูบิกครับรูบิก
เต่าอะไรเรา
ผมไม่รู้เล่นแต่ไฮโล
ลูกเต๋าใหญ่มาก
เขาเรียกรูบิก
ลูบิดลูบิดนะครับน้องมาร์คลูบิดน้องมาร์คเล่นเก่งมาก
รูบิก
อ่ะ
คือยังไงแก้
อันนี้มีจับเวลาหรืออะไรไหมครับ
ผมจะจับเวลาคุณนะครับคุณต้องทำให้ได้ผมขอเอาสีอะไรก็ได้หน้าหนึ่ง
ให้กี่วิ
เอาทุกหน้าก็ได้
อ่ะได้เอาจริงเหรอครับโอเค
ได้ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เตียนานอ่ะเริ่มเลย
ป่ะ
โอเคโอเค
เร็วนะเร็วนะ
สายโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็ระหว่างนี้ทุกคนก็คุยกันไปก่อนกันเลยนะครับร้อยมาแค่ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวถามนิดนึงว่าสำหรับ VRP ใช่ไหมครับซิงเกิลที่เราได้ยินเมื่อกี้ชื่อว่า
ครับ
ชื่อเปาเปาครับ
เปล่าเปล่าครับผม
เปล่าเปล่าใช่ไหมและออกมานานยังครับ
ออก
ก็
ประมาณสอง
2 เดือนกว่าๆ
ใช่
2 เดือนแล้วทำไมเพิ่งมาออกรายการเรา
ครับผม
ตอนออกทำไมไม่มา
อุ้ยคอนเสิร์ตเขาเยอะคอนเสิร์ตเขาเยอะเลย
งานยุ่งใช่ไหม
โอ้งานยุ่งครับผม
ต้องถามคุณตุ๊ก RS อะไร
feedback เป็นยังไงบ้าง feedback นะคะ
feedback ก็โอเคเลยครับผมก็
ก็ดีครับผมคนชมเยอะ
ตอนนี้
ตอนนี้
ว่าสวยมากๆครับ
สาวๆกรี๊ดไหมสาวๆ
เป็นบอยแบนด์ที่สวยมาก
เรากรี๊ดอยู่ก็แบบไปไหนก็มีแต่คนรู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
สาวๆกรี๊ดเยอะไหมคะ อื
ก็มีคนรู้จัก
ม
MV มันแมนมาร์กก็เพิ่งปล่อยไปเดือนเดียว2
ฮะ
ล้านวิวแล้วครับ
โอ้ยขี้คุยไว้ก่อน
โอ้ 2 ล้านวิว
2 ล้านแล้วเหรอ
2 ล้านแล้วครับ
2 ล้านแล้ว
โอ้โห
2 ล้านแล้ว
สุดยอด
ผมประมาณ5 ล้านกว่าๆแล้วครับนะ
โอ้
ไม่นางเอกก็สวยนะและหน้ามาร์คนี่ตั้งแต่เด็กหน้าเขาใช้คำว่าเก๋ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่
เป็นเด็กที่หน้าแปลกอะแล้วดู
ครับ
หน้าแปลกนะครับ
หน้าแปลก
อะไรนะ
หน้าแปลกนะครับ
แปลก
แต่เหมือนพวกพระเอกญี่ปุ่นน่ะเหมือนพระเอกญี่ปุ่นดูเท่ๆดี
อ๋อ
มีคนเขาบอกไหมว่าคุณเหมือนคนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเนี่ย
ก็มีบ้างนะครับแบบไปที่ญี่ปุ่นเขาก็นึกว่าแบบคงเป็นแบบนักดาราใหม่หรือเปล่า
นี่พี่พูดถ่วงให้เอาเร็วสิเอาเร็วสิ
เออช้าโอ้โห
อ ย่าวางมืออ่ะพูดถ่วงหน่อย
ไม่แต่นอกจากนั้นแล้วความสามารถเนี่ยมีอีก2คนนะฮะ
ครับ
1 3ใน2คนนี้เนี่ยคือเขาตีลังกาได้ตีลังกาแบบโหดเลย
ตีลังกาได้ใครคะ
คุณก็ตีได้เอาสิเอา
จริงเหรอ
นี่
อ่ะโชว์ก่อน
ม้วนหน้าครับ
แจ็คก็ตีได้ ก็ ตียังไงอะ
พุงมันจะแตกอะนะ
ตีแบบไหนตีแบบไหนครับ
ตีแบบได้เลยใช่ไหม
ต้องลองดูเราดู
แล้วเราถอย
อ่ะ
ใคร
มาหน่อย
นิด
เอ่ยใคร
อันนี้ก็เสร็จ
นึงนิดนึง
ตีได้หมด
แล้วครับ
เอ้า
อ๋อโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ใช่ครับสุดยอดไหมฮะสุดยอดนะ
ว้าว
ใช้เวลานานเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณ
ประมาณ2 นาที
2 นาที
ถือว่าสุดยอด
นี่เล่นตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
เก่งจังเลย
เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อเดือนที่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยจริงเหรอ
เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อเดือนที่แล้ว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งตีลังกาพี่อันนี้พี่อยากรู้พี่เล่นมาปีนึงพี่ยังทำไม่ได้เลยเทคนิคในการเรียงคือยังไง
คือมันต้องมีสูตรนะครับแต่ว่าแบบมาเล่นทุกวันไงครับแบบอยากเล่นเป็นเรา
ครับ
คือไม่ไปโรงเรียนเลยหรือว่าเล่นอย่างเดียว
ฝึกทุกวันก็ อ๋อก็อยู่ในค่ายก็นั่งเล่นใต้โต๊ะ
มันจะมีหนังสือคู่มือหรือว่า
ใช่ครับ
ไปออนไลน์แล้วไปอ่านเทคนิค
ก็สอนจากเพื่อนเพื่อนสอน
อ๋อเจ๋งมาก
นี่เล่นมาตั้งแต่เด็กยังไม่เคยทำได้เลยอะ
ครับ จริงยากพี่
เอาจริงๆถ้าเราก็ไม่เคยทำได้เลย
จริง จริง
2 เดือน
เก่งจังเลยอะ
เอ้ยเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวนี่ถ้ามาร์คทำได้คุณผู้ชมต้องทำได้ด้วยเดือนเดียวเดือนเดียวอ่ะเดี๋ยวเราให้
เดือนเดียวหู ครับ ใช่
อ่ะน้องปีเตอร์กับน้องปลื้ม
ปีเตอร์กับปลื้มตีลังกาใช่ไหม
ปลื้มตีลังกา
ตีลังกา
ครับมา
เดี๋ยวต้องหลบเขาหน่อย
ต้องมีเพลงไหมครับหรือยังไง
ต้องใช้ที่กว้างขนาดไหนคะ โอเค
ตีลังกานะครับเป็นความสามารถที่
เอาให้ใหญ่นะเอาให้ใหญ่นะ
หาดูยากมากๆนะครับ
อ่ะปั๊มปั๊มปั๊ม
เริ่มจากปื้มก่อนเลยครับตีลังกาครับ
พร้อมกันพร้อมกัน
เท่ๆครับเท่
เวทีเกือบพังนะเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าจะเจ๋งจริงนะมันต้องอีกรอบนึง มา
สมมุติว่าเรายิงฟุตบอลเข้าปุ๊บเราตีลังกาโชว์เลย
อ่า
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ต้องบอกเฮียว่านะถ้าซิงเกิลไม่ไปหรือไม่เดินก็ไปโชว์ที่สวนสัตว์ได้นะครับเก่งมากเลย
เนี่ย MV หน้าเนี่ยนะก็ตีลังกาทั้งเรื่องเลย
ทำไมไม่บอกผู้กำกับที่เราตีลังกาไปเลย
มีตีลังกาเก่งอ่ะเนี่ย
MV หน้าแน่นอน
นี่คือฝึกมาด้วยกันปะคะ
ใช่จริงๆผมฝึกก่อนครับผมแล้วก็ชวนไปเรียนด้วยกัน
อ้าวแล้วปอเช่อ่ะ
ผมอาจจะไม่ถนัดเรื่องตีลังกาครับแต่ผมถนัดเรื่องเต้นนะผม
เอาเต้นโชว์หน่อยไหมคะ
พี่แจ๊คครับ
เซียเลย
ผมอยาก battle กับพี่มากเลยฮะ
ได้
ไป
สคริปต์มา
ได้เลยได้เลย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในคิวนะมาจัดไป
นี่ มีข้าวสวยดาวเลย
ไม่ได้
นี่
พี่ผิวมากครับผมพูดเลย
เพลงมันไม่ได้อะเพลงมันต้องตีนิดนึงเพลงมันกาโว
โทษเพลงใช่ไหมเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมเสียดาย
อะไรนะ
อยากให้พี่สาวเราทำบ้าง
ใช่
พี่ย่าตีลังกาเก่งมาก
ผมจะบอกว่าคุณจะต้องดวลกับธัญญาเอาจริงๆเอาจริงๆจริงๆ
ขอดวลตีลังกาได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ใส่กระโปรง
ไม่นิดนึงขอเมื่อกี้นี่เอาพาไป
ทำอะไร
เจ็บไปที่ไอ้ที่พี่ไปเนี่ย
ไปไหน
ไปออฟฟิศอะที่พี่
ธัญญานี่นะ
ที่พี่เมา
ธัญญานี่นะเขาบอกใคร
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ใครห้ามชวนไปงานเลี้ยงปีใหม่เด็ดขาดนะฮะแต่เพราะถ้าเกิดว่าคุณพลาดเอาวอดก้าเข้าไปนะปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวนิดนึงคิดว่าไปงานเลี้ยงปีใหม่บริษัทมาเปิดเพลง
เพลงมาครับ
ไป
กาโวเลยเอา
เดี๋ยวพี่ตาม
ไป
แล้วเดี๋ยวตาม
เอาเร็ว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 พี่ยาวพี่ยาว
<laughs> เอาต่อ
หนักกว่านี้หนักกว่านี้พี่ย่าหนักกว่านี้
ไม่ได้เดี๋ยวเสียภาพพอแล้วพอแล้ว
เอามาช็อตหนึ่งสิธัญญาสิ
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ไปไม่
ให้ฝากงาน
ฝากผลงาน
นานๆกันเป็นคาเซ่จะแวะมาสักทีอ่ะเชิญครับ
ครับก็
ก่อนเลยก่อนเลย
ครับผมก็ VRP ผมมีซิงเกิลแรกแล้วครับ ชื่อเพลงว่าเปล่าเปล่าหรือ Shout นะครับผมก็สามารถดูแล้วใน YouTube ครับผมตอนนี้ MV ปล่อยมาแล้วฮะมีทั้งแบบเป็น MV กับแบบเป็นเต้นนะครับเป็น MV เต้นฮะก็ฝากติดตาม
ครับก็ตอนนี้ MV แมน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 ไปเลยมาครับเพิ่งปล่อยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วครับ ยอดวิวทะลุ2 ล้านวิวแล้วครับ
ผมตลอดเลยอ่ะ
ไปดูกันใน YouTube ได้เฮ้ย
ฝากน้องผมหน่อยแล้วกัน
ใกล้บ้านนะด้วย
อันนี้เพื่อนบ้านไงเราต้องเชียร์หน่อยเราต้องเชียร์หน่อยนะครับ
มีร้องเพลงเสียงดังไหมแถวบ้านมีไหม
อะไรนะไม่มี
ไม่มีนะ
หมู่บ้านเราเงียบ ไม่หมู่บ้านเราเงียบจริงๆแต่หมู่บ้านเราคนดังนั่นเลยนะหมู่บ้านเราทุกคนเนี่ยยอดวิวเกิน2 ล้านหมดเอาจริงๆเอาจริงๆ
โอเค
เดี๋ยวเรามีรูปจากน้องสาวเรานะครับคุณผู้ชมส่งตรงมาจากโรงพยาบาลกุ๊บกิ๊บกำลังนั่งดูตื่นมาคุยอยู่ในเช้าวันนี้ และฝากบอกด้วยบอกว่า เมาเรื่องกุ๊บกิ๊บน้อยๆหน่อย
มี
กุ๊บกิ๊บเพิ่ง admit เข้าบำรุงราษฎร์เมื่อตอนตี 3เป็นภูมิแพ้นะครับทั้งตัวเลยก็ขอให้กุ๊บกิ๊บหายไว
ไม่รู้ฝรั่งโทรมาเปล่าลูกครึ่งอะลูกครึ่งคนนั้นอะ
อ๋อเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าไหมแจ็คอยากให้กุ๊บกิ๊บเข้ามาเหยียบไหมยังไงยังไงยังไงนะก็ขอบคุณมากๆน้องๆที่ตื่นมาคุยกับเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube